สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ เรามาดูการประกอบ รถ สามล้อพ่วงข้างแบบนี้นะครับ สมมุติว่าเราเรา เราจะเอา เจ้าตัวนี้ไปต่อทะเบียนนะครับ หรือว่าเอาไปซ่อมนะครับ หรือ เอาไปเปลี่ยนโซ่นะครับท่านผู้ชม เราจะทำกันอย่างไรนะครับท่านผู้ชม เรามาดูกันครับ ว่าเราจะประกอบ กันอย่างไรประกอบคนเดียวนะครับท่านผู้ชมเราใช้น็อต สามตัวครับ น็อตเบอร์สิบเจ็ดทั้งสามตัวนะครับท่านผู้ชม หนึ่งตัวนี่ครับ สองตัวนู้นเนี่ยครับตัวนี้นะครับ แล้วก็สามตัวนี้นะครับ ไอตัวนี้เราไม่ นี่ครับเสร็จเราเสร็จตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชม เจาะใส่พักเท้าเนี่ยเราไม่ได้เอาไปติดที่ อะไรนะขาตั้งครับ เราไม่ติดขาตั้งครับ เพราะว่าเวลาติดขาตั้งนี่ เวลารถไปกระแทกอะไรนี่ กลัวน็อต กลัวน็อตที่แข็งแข็งเครื่องจะจะเสียหายนะครับ เราก็มาติดตรงนี้นะครับท่านผู้ชม วิธีทำนะครับ เรามาติดตรงนี้นะครับ ถ้าถามเราจะประกอบอย่างไร ถ้าเราดีไซน์ดีนะครับ ใช้น็อตแค่สามตัวนะครับ เราประกอบคนเดียวได้เลยครับ ถอดออกถอดเข้าได้เลยผมจะทดลองให้ดูว่า ผมทำได้หรือเปล่านะครับ เอาเราเข้ามาอย่างนี้ครับท่านผู้ชม เล็งเข้าไป เล็งเข้าไป อ้าว แล้วเราก็ ตั้งขาตั้งคู่ครับ เล็งจับเล็งเข้าไปครับ ถ้าเราประกอบ ถ้าเราดีไซน์ดีนะครับ ประกอบง่ายครับท่านผู้ชม มือนี้มือซ้ายแล้วครับท่านผู้ชม ไปก่อนครับ มือซ้ายเข้าไปก่อนครับ หมุนเข้าไปครับนี่ครับ ถ้าเราดีไซน์ดีจะหมุนเข้าง่ายครับท่านผู้ชม นี่เข้าไปหนึ่งตัวแล้วนะครับ เสร็จแล้วเรามาดูตัวตัวไหนครับ ดูเจ้าตัวท้ายนี่ครับ นี่น็อตเบอร์เบอร์สิบเจ็ดครับนี่น็อตเบอร์ใหญ่ เรามาดูนะครับว่าเรา ประกอบคนเดียวได้ไหมนะครับท่านผู้ชม ขยับมา เอียงรถนิดหน่อยครับ นี่ครับ เราก็ขันเข้าได้แล้วครับนี่ครับถ้าเราดีไซน์ดีนะครับท่านผู้ชม เจ้าตัวนี้ก็ผมก็เป็นคนดีไซน์ ใส่นะครับกับทำกับทีมงานสองคนครับ ติด เวลาติดตั้งนะครับท่านผู้ชม ติดตั้งระบบนี้นะครับทั้งหมดนี้นะครับ พร้อมขี่นะครับแล้วก็ทาสี สามวันครับอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับนี่ไม่เกี่ยวนะครับสมมติเราซื้อตัวนี้มาครับเฉพาะติดตั้งใช้เวลาสามวันครับท่านผู้ชม <laughs> เสร็จแล้วเราก็เอาตัวนี้ลงครับ เอาขาตั้งนี้ลงนะครับ ขาตั้งตัวนี้ลง เสร็จแล้วก็ มาใส่น็อตตัว ไปไหนแล้วครับน็อตของผมอีกตัวหนึ่ง น็อตตัวกลางครับ เอา น็อตตัวกลางผม ไปไหนแล้ว เมื่อกี้ผมยังเตรียมอยู่เลยนะ น็อตตัวกลางไปไหนเอ่ยน็อตตัวกลาง เดี๋ยวผมหาน็อตตัวกลางสักครู่ครับเดี๋ยว <laughs> ยังหาไม่ได้ ได้มาแล้วครับจะน็อตตัวกลางไปแอบอยู่นู่นครับ นี่ก็จะใส่ตัวกลางนะครับท่านผู้ชม ตัวกลางต้องมาดูใกล้ๆครับเพราะว่า อยู่ไกลก็มองไม่เห็นครับท่านผู้ชมเดี๋ยวดูครับ เดี๋ยวผมปรับกล้องหน่อยครับ เจ้าตัวกลางนี่เห็นไหมครับเนี่ย โอ้ท่านผู้ชม ขนาดผมมองกล้องยังไม่เห็นเลยครับขยับมาใกล้ๆครับ เอาเห็นไหมครับนี่ อ้าว โอ้ทำยังไงให้ท่านผู้ชมได้เห็นใกล้ๆเอา ขอประทานโทษนะครับว่าเวียนหัวหน่อยนะครับ ปรับมาด้านด้านนี้ได้ไหม ปรับมาด้านนี้ได้เห็นไหมครับท่านผู้ชม ตรงนี้ โยกมาด้านนี้หน่อย อ๋อ นี่ครับท่านผู้ชม ไม่เห็นเหมือนกันครับเดี๋ยวรอให้ผมปรับกล้องหน่อย เอาพอจะเห็นลำไรลำไร นี่ใส่เข้าไปครับน่าจะเอาแหวนไว้ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้แหวนไว้ข้างล่างครับ เอาแหวนไว้ข้างล่าง เอาใส่เข้าไป คนนะครับ เอาแล้วได้แล้วครับท่านผู้ชม น็อตเบอร์สิบเจ็ดสามตัวครับนี่ได้แล้วครับ เสร็จแล้ว เราก็ขันให้เขา
กินให้แล้วกันไป
ขันให้แน่นครับ
เออกินให้แล้วกัน ยำลมปัดนะมีเหลียนะอกนะเจ้าวันนั้นปอดเต็มสวน
ต้องใช้ตัว ต้องใช้ตัวหมุนตัวที่มันหมุนได้ครับ เบอร์สิบเจ็ดเบอร์สิบเจ็ดกันไหนเอ่ย เบอร์สิบเจ็ด ได้แล้วครับเบอร์สิบเจ็ด ตัวนี้มันเข้ายากครับเพราะว่า
ไอ้ตัวแบบนี้
อึ๊บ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 
โอ้ย
หมุนมุมแบบนี้นะครับหมุนยากนะครับ
เออแน่
ไม่ได้
แห้ง หัวกัน
ไม่มีมุมเล่นนะครับท่านผู้ชม ยากครับไม่มุมไม่มีมุมเล่นนะ
รถบริมีอันตาแมวก็ อีพอน้ำยาแอ โอ้โหบ่มีเหรอ แต่รถลูกเกียรติอย่างนี้อย่างนี้อยู่มันจะมีตาพอเนี่ยน้ำยาแอเนี่ย
ปล่อยแบบนี้ครับท่านผู้ชม <laughs> แต่ตัวนี้มันขันยากหน่อยครับไม่มีมุมครับไม่มีมุมเล่นเลยครับ จับจับไว้ครับ จับข้างล่างไว้ครับ จับน็อตตัวเมียไว้ครับ อ่ะพอไหวอยู่ครับ
อันสองนะ
ไหวอยู่ ไหวอยู่ ปืดอ้าว ปืด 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 ถ้าจะเปลี่ยนโซ่เป็นอะไรต้องมาขันเจ้าตัวพ่วงออกครับ แล้วก็ไป ไปต่อทะเบียนรถก็ขันออกครับ เขาไม่ให้ต่อทั้งพ่วงแล้วครับท่านผู้ชม อ่ะเป็นว่าตัวนั้นเสร็จเรียบร้อย มาดูขันล็อกตัวนี้ครับ
ยกมาก่อน
หมุนตามครับ โอ้หมุนตามครับ จับตัวจับตัวล่างไว้ครับหมุนด้านนี้ อ่า ปื๊ด ปื๊ดอ้าวสำเร็จครับสำเร็จ แล้วก็มาหมุนด้านนี้ครับ
เว้ย
เดี๋ยวปรับกล้องครับปรับกล้อง เวียนหัวนะครับท่านผู้ชม มาดูกันครับ
เนาะวันกิ๊กเลย เนี่ยผมเนี่ย
อ้าว หมุนครับหมุน
ดักไหนฮะวันนี้ เอามาอยู่บ้านไหนก็
ครับหมุน
ก็เอาดีก็ อยู่บ้าน
อ้าวแน่นเรียบร้อยครับท่านผู้ชม สบายแล้วครับท่านผู้ชม การติดตั้งคนเดียวครับก็ถือว่า <laughs> ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับท่านผู้ชมนี่หน้าตาของเราครับ สามารถทำคนเดียวได้นะครับถ้าเราติดตั้งแล้วก็ดีไซเนอร์ดีๆนะครับเอาเข้าออกสบายแล้วครับ
แม่ไม่ตัว
นี่ก็เอามาใช้งานได้เอาไว้ ขนใบไม้ไปทิ้งนะครับแล้วก็ เอาถังแก๊สไปส่งอย่างนี้ได้ครับเข้าสวนครับเข้าสวนก็ใช้พวก บรรทุกยางพาราอย่างนี้ได้ครับท่านผู้ชม เอาละครับคลิปนี้ก็คงจะ ลำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สำหรับการประกอบ พวกรถสามล้อพ่วงข้างนะครับ กดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับบ๊ายบายครับ <laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ test เสียง test เสียง ฮัลโหลฮัลโหล test test ว่าเสียงเข้าหรือเปล่า test ฮัลโหลฮัลโหล